รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแมก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมบดินทร์ดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราเช่นเคยนะครับ ในรายการ
รัชกระดุกออน
On Tour ครับ
แล้วก็วันนี้เราก็ทำซีรีส์อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ทำซีรีส์อยู่ที่จังหวัด ครับอำเภอ
ตอนนี้เราอยู่อำเภอบ้านไร่ค่ะ
บ้านไร่นะครับ
ซึ่งใครจะไปรู้ว่าบ้านไร่เนี่ย จะมีอะไรที่สวยงามงดงามได้ขนาดนี้
ใช่แล้ววันนี้เราก็จะพามาดูผลิตภัณฑ์พื้นบ้านนะครับ ซึ่งเป็นผ้าทอลายโบราณนะ
เป็นโอท็อปของที่นี่เขา
โอท็อปชนะเลิศโอท็อปด้วยนะปี 46 เนี่ย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นจะสวยขนาดไหน
นะครับ บ้าน ผาทั่งนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็นัดกับท่านนายกเอาไว้
นัด นายกปู
อย่าไปเล่นของสูง
อ้าวแล้วนายกอะไรล่ะ
นายก เทศมนตรี
อ๋อนั่นเลย
ตำบลบ้านไร่
แล้วนัดเจ้าของศูนย์ไว้เปล่าผอ.ศูนย์อะไรเนี่ย
ละ นัดไปหมดเลย
นัดไว้หมดเลยนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามเลย
อ้าวไหนล่ะนัดใครไว้
นี่ไง
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้าทองลีเป็นผู้ดูแลศูนย์ทอผ้าที่นี่ครับเชิญป้าทองลีแนะนำเลยครับ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
ดิฉันค่ะทองลีภูริผลนะคะ เป็นประธานศูนย์ผ้าทอลายโบราณบ้านผาทั่ง เป็นศูนย์วิสาหกิจชุมชนครบวงจร
ค่ะ
ค่ะทุกกลุ่มจะต้องมารวมผ้าทอลายโบราณที่นี่ค่ะ
อืม อ๋อ มีกี่กลุ่มที่มารวม
มีกุยใช่
ทั้งหมด 21 กลุ่มครับ
21 กลุ่ม
21 กลุ่ม
ค่ะ
แล้วที่เนี่ยเขาได้รางวัล
ทั้งหมด ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์โอท็อปใช่ไหมครับ
ค่ะก็ครั้งแรกเลยเราก็ได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์นะคะ
ชนะเลิศ ครับผม
ชุดเครื่องนอนก่อนวิวาห์
อ๋อ โอ้
แล้วก็
อืม
ครั้งต่อมาก็ได้ชนะเลิศระดับประเทศภูมิปัญญาท้องถิ่นระดับ
มี
อืม
ประเทศของกรมส่งเสริมการเกษตร
ครับผม
ค่ะต่อมาก็ได้รับรางวัลชนะเลิศของยูเนสโก
อ๋อ
แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศของเชิงพาณิชย์ค่ะ 1ตำบล1ผลิตภัณฑ์เหมือนกัน
ของยูเนสโกด้วย ครับ
เหนือกลางอีสานและใต้แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพันปีแผ่นดินถิ่นนี้คือขวานทองของไทย อีกทั้งโบราณสถา วัดวาอารามสวย
ที่เราประกวดชนะเลิศ
อันนี้ใช่ไหมครับผืนนี้
ค่ะที่เราประกวดชนะเลิศแล้วก็เอาลายมาทำต่ออันนี้เป็นไหมคามนะคะ
ครับ
ผ้าอันนี้ก็จะเป็นลายดอกลอดใส่แล้วก็จะรอดปลอดภัยอันนี้เป็นลายขอนกมรดกโลกห้วยขาแข้ง
โอ้โหเขามี ทุก
มีเรื่องราวหมดเลย
แต่นี่ก็ไม่ราคาก็ไม่เท่าไหร่นะ
อันนี้39,000ค่ะ
39,000ทำไมถึงสูงล่ะทำไมราคาถึงสูง
อ๋อมันทำยากค่ะเดี๋ยวไปเห็นวิธีการทำข้างล่างนะคะ
ใช่
ครับ
ด้านนี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ตัวนี้จะเป็นไหม
ยิบเลย
เดียวแล้วก็ไหมที่เราสาวกันเองนะคะอันนี้จกทั้งผืนนะคะ ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นคาม
กี่วันคะเนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จอะ
3 เดือนค่ะ
3 เดือน
ละค่ะ
ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเราแล้วลายไหนที่แบบว่าพอดูปุ๊บนี่คือแบบแต่งงานแล้วกับไม่แต่งงานแล้วมีไหมคะอย่างที่ใช้ได้
ถ้าแต่งงานแล้วก็จะต้องใช้แบบนี้
ลายแบบนี้
ถ้า
ยังไม่
แต่งงานก็ทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวสักผืนนึงแล้ว
อันไหน
เดี๋ยวสักผืน
อันไหน
แดงสดๆอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห
อันเนี้ย
อ๋ออย่างนี้
คนสาวๆเนี่ยจะชอบใส่สีแดง
เหมาะกับอาจารย์ครับเหมาะกับอาจารย์รัฐมาก
โอ้
ตัวนี้ลายของ
ผู้หญิงที่เขายังโสดๆอยู่เขาต้องใส่สดๆอย่างนี้ เขาแบบว่าจะได้รู้ว่าเขายังโสดอยู่
ยังโสดยังสด
แต่ว่าถ้าเกิดว่าแต่งงานแล้วต้องไปใส่ครึมๆหน่อยมันมืด
สีน้ำเงิน
ใส่สีทึมๆหน่อยอันนี้นะคะซึ่งเป็นผ้าเก่าโบราณมาจากบรรพบุรุษเลย ตัวนี้เป็นด้ามโบราณนะคะย้อมคามแล้วก็อันนี้จก ด้วยมือแล้วก็อันนี้เป็นฝ้ายปั่นมือนะคะอันนี้200กว่าปีค่ะอันนี้จะเป็นผ้าคลุมหัวนาคสมัยก่อนค่ะอันนี้200กว่าปีแล้วเวลานาคจะบวชค่ะเขาต้องเอาอันนี้คลุมหัวนาค
ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ทองลีนะครับประธานกลุ่มแม่บ้านผาทั่งขอบคุณมากครับครับผมนายกครับไปหาอะไรกินกันดีกว่านะครับไปครับ
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแมกสยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเรา
ครับผมท่านนายกครับพามาทานอาหารที่ร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านใบเฟิร์นครับ
ร้านใบเฟิร์น
บริเวณซอยหัวนาในเขตเทศบาลตำบลบ้านไร่
แต่ว่าเห็นเขียนว่าใบเฟิร์นหมูกระทะ แต่ทำไมไม่มีเมนูหมูกระทะ
ต้องถามเจ้าของร้านมีหมูกระทะไหมครับ
เจ้าของร้านแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมูกระทะจะมีช่วงเย็นครับ
อ๋อมีช่วงเย็น
ช่วงฤดูกาลนี้ก็จะมีเห็ดโคนเห็ดโคนจะเป็นขึ้นชื่อที่นี่แล้วก็มีผักกูดด้วยแล้วก็อาหาร อีกหลาย ๆ เมนู ซึ่งทางเจ้าของร้านได้เตรียมไว้ให้
ตอนนี้คือจะเป็นต้มยำแบบบ้านๆนะครับต้มยำเห็ดโคนครับ
ยำเห็ดโคน
ตัวนี้ก็จะเป็นยำเห็ดโคนกุ้งสดนะครับ แล้วก็พร้อมกับกระเทียมโทนด้วย
อ่ะอันนี้ต่อไปเป็น
นี่จะเป็นปลาทับทิมทอดสมุนไพรครับ ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ของร้านครับจะเป็นใบเฟิร์นสามสหายครับ แล้วก็ส่วนนั้นก็จะเป็นห่อหมกทะเลไข่ระเบิดครับ แล้วอันนี้คือจะเป็นผักพื้นบ้านครับ คือผักกูดที่นี่จะค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็รับซื้อจากชาวบ้านในเขตเทศบาลเนี่ยนะครับ
ก็อย่าลืมแวะมาทานร้านอาหารใบเฟิร์นกันได้นะครับอ่ะละครับถ้างั้นเดี๋ยวท้ายรายการแน่นอนก่อนเราจะชิมนะครับ ต้องมีคำถามท้ายรายการวันนี้แจกอะไรครับ
วันนี้แจกเสื้อสยามธุรกิจ Channel ค่ะหนึ่งตัว
ครับผม
แล้วก็แจกเสื้อหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจอีกหนึ่งตัว
นะครับอ่ะละครับคำถามประจำรายการนะครับ ผ้าทอลายโบราณนะครับของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ มีทั้งหมดกี่กลุ่ม
ค่ะ
นะครับกอไก่ครับ
ไก่ค่ะท่านนายกค่ะ
กอไก่ 21 กลุ่มนะครับ
แล้วขอไข่ล่ะครับ
51 กลุ่มแน่เลย ต้องเป็นของประธานรัฐ
51 หรือ 21 กลุ่ม รีบตอบมาทาง Facebook ของรัฐกระดุกออนทัวร์นะครับ วันนี้เราสี่คนคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับรายการรัฐกระดุกออนทัวร์นะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมืองไทย
ถ้าใครอยากจะตามรอยรัฐกับลูกออนทัวร์เนี่ย
ครับผม
ก็สามารถกินกันมาสอบถามกันได้เลย
แผ่นดินแห่งเมืองสยาม ทุกคนก้าวน้ำสยามเมืองยิ้ม
ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
ค่ะ บริษัท Neo Life International ขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ช่องสยามธุรกิจ Channel ค่ะ